Hi, Ian Rogers from Ledger. Um, as you know, Thailand is an incredible market for crypto with savvy young people growing at a faster rate than almost anywhere in the world and sure to add a couple million new crypto users this year. For Ledger, we're focused on building better experiences for customers in crypto, making sure people can do absolutely everything they want to do with their digital private property without ever compromising on security or self-custody. R T B, thank you for being our distributor, the absolute best, um, tech forward, um, and just you know high quality and pushing incredible brands, and we're proud to be among them.
The reason why Ledger exists in the first place is to secure Bitcoin. And today we're proud to say that we are uh, the wallet that supports the most features. You know, whether it's Taproot, multisig, you name it.
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ท่านผู้บริหารจาก Bitkub. Thank you for the Ledger representative who flies all the way from Paris to our event in Bangkok today. วันนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็น chapter ใหม่ของ Crypto Hardware Security ท่านเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเลือกหาข้อมูลและเลือกหาสินค้าได้จากร้านค้าปลีกชั้นนำในประเทศไทยเป็นครั้งแรก เราก็จะมี Customer Service ที่คอยบริการหลังการขาย มี Call Center ที่ช่วยแนะนำฟีเจอร์แล้วก็การใช้งานนะครับ แล้วก็การรับประกันก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของ Ledger ผมก็เชื่อว่า Ledger จะช่วยให้ความปลอดภัยกับทรัพย์สินดิจิทัลของทุกท่านได้อย่างดีนะครับ เรื่อง Security เนี่ยของโลกคริปโตเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ผมอยู่ในวงการนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด Ledger Nano S เป็น Hardware Wallet ตัวแรกที่ผมมี ผมคิดว่าทุกวันนี้ Hardware Wallet พัฒนาขึ้นมาเยอะมากๆแล้ว คิดว่ามันเป็นเรื่องดีที่ทั้ง Bitkub Academy ทั้ง อาร์ ที บี ที่มีคนที่ถูก train แล้วมาสอน คิดว่าในโลกคริปโตเคอเรนซีในอนาคตต้องเป็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์มากขึ้น
ที่ผมใช้ในชีวิตคือ Ledger Nano X ทำให้คุณถ้าต้องการจะเก็บเหรียญด้วยตัวเองจริงอยู่ในกระเป๋าของตัวเองจริง ไม่ต้องมากังวลว่า Exchange จะปิดฝากถอน จะเกิดภาวะอะไรในตลาด คุณก็ต้องเก็บใน hardware wallet ของตัวเองอันนี้ถ้าเกิดเม็ดเงินในวันนี้ที่คุณลงทุนมันเยอะขนาดนั้นนะอย่าเสียดายกับความปลอดภัยที่จะเพิ่มขึ้นกับชีวิตคุณครับก็ Ledger Nano X ครับแล้วก็เป็น Exchange ที่มี Proof of Reserve ให้ดู เราเทรดก็ปลอดภัย เก็บเหรียญเองก็ปลอดภัยอย่าง Bitkub ด้วยนะครับ
แน่นอนผมใช้ Hardware Wallet อยู่แล้ว แต่ว่าส่วนตัวผมมองผมมอง Hardware Wallet เปรียบเสมือนตู้เซฟ ดังนั้นกระเป๋าที่ผมใช้ Hardware Wallet มันจะไม่ใช่กระเป๋าที่มันมีการ active ทุกวันหรืออะไรประมาณนี้ เพราะว่าเฮ้ยเหมือนเราเปิดตู้เซฟเข้าออกเข้าออกทุกวัน มันก็อาจจะไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นนะครับ หรือว่าเราเอาตู้เซฟของเราไปเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ก็อาจจะไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้น เซฟเนี่ยผมมีหน้าที่เอาไว้ในการยัดเงินเข้าอย่างเดียว ไม่เอาออก
ผมเนี่ยผมเป็นเทรดเดอร์เนาะคือจริงๆอยากจะพูดกับเพื่อนก่อนว่ พฤติกรรมสำคัญที่สุดว่าเฮ้ยเราเราเก็บเงินก้อนเนี้ยแบบเราอยากจะออม เราไม่ได้ต้องการจะเทรดเราก็เก็บใน hardware wallet หนึ่งแต่ถ้าเกิดสมมติเราเราแยกไว้ว่าเฮ้ยอีกพอร์ตหนึ่งหรือว่าอีก hardware wallet หนึ่งเราใช้ในการแบบเก็บภาพระยะสั้นหน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะแยกไว้บางทีเรามาออมแป๊บนึงอยากจะเอาไปเทรดมันจะได้แบบดึงไปเทรดง่ายอะไรเงี้ยครับ